เรื่องนี้ไปดูอาการปวดท้องคลอดไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา
สวัสดีค่ะ ชื่อปิยพัฒน์ ทรัพย์สมบัติ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการประจำสถานีอนามัยแห่งหนึ่ง นอกเวลาราชการค่ะ ก็เลยใส่ชุดธรรมดาอยู่
พี่คนนี้เป็นพยาบาลครับแต่วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยแต่งตัวธรรมดาก็จะไปตลาดเอาเฮ้ยคนเขามุงอะไรกันเอะอะเชียว
ใครทำเป็นใครทำเป็น
เอา อะไร
เขามุงอะไรกันนะคะ
ก็คนจะคลอดลูกครับแต่ไม่มีใครทำเป็นเลยอ่ะอาสาที่มาก็ทำไม่เป็นแล้วเนี่ยเขาจะคลอดอยู่แล้วเนี่ย
อ้าวคนจะคลอดครับโชคดีจังเลยครับคุณพยาบาลผ่านมาพอดีเอ้าเข้าไปช่วยเลยเราเรียนมานี่
ฉันเป็นพยาบาลค่ะขอทางหน่อยนะคะ
นี่หน้าอย่างเงี้ยนะพออ่างจะเข้าไปดูละสิไม่ให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาพยาบาลต้องให้เขาเข้าไปดิเขาทำเป็น
ขอทางหน่อย
อย่ามาแทรก
ฉันเป็นพยาบาลค่ะฉันเป็นพยาบาล
เป็นพยาบาลโกหกปะเนี่ยไปไม่ให้เข้า
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟังมันดิเฮ้ยพยายามหน่อยคุณพยาบาลโอ้ยพวกนี้ก็ไม่ฟังเลยครับแต่ยังไงก็ต้องฝ่าเข้าไปทำหน้าที่พยาบาลให้ได้ครับช่วยคนให้ได้ครับแล้วโอ้ยนั่นโอ้โหไม่ยอมกันเลยถึงกับกระเด็นเลยครับคุณพยาบาล
โอ้ยเจ็บคอ โอ้ย คราวนี้ต้องเข้าให้ได้แล้ว โอ้ยเป็นพยาบาล ใครทำไม่เป็นหลบไปเลยนะคะดิฉันเป็นพยาบาลจะไปช่วยคนคลอดลูกค่ะ
เอ้ยเยี่ยมเล็กไปเร็วๆคนท้องจะแย่แล้ว
โอ้ยพี่เจ็บหลีกค่ะดิฉันเป็นพยาบาลค่ะ จะคลอดแล้ว ใจเย็นๆนะคะพี่เป็นพยาบาลนะคะ โอ๊ย หัวเด็กออกมาแล้ว
ฮะเหรอหัวโผล่แล้วด้วย
เดี๋ยวเบ่งตามที่พี่บอกนะคะใจเย็นนะคะเบ่งเหมือนเบ่งอื่นนะคะพี่นับนะคะ1 2 3เบ่ง
สู้คุณแม่สู้พยาบาลด้วยโอ้
ดีค่ะเอาใหม่นะคะ
เอาอีกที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  โอ้ยโอ้ยหลุด
1 2
แล้วพยายามหน่อย ออกแล้วออกแล้ว
ได้
ออกแล้ว
เอ้าพวกเรา คลอดแล้วนะ ปลอดภัยทั้งแม่และลูกจ้า
บอกเลยคุณพยาบาล มันต้องอย่างนี้ครับจิตใจของคนเป็นพยาบาลมันต้องอย่างนี้ไม่ว่าอุปสรรคยากเย็นยังไงก็ต้องฝ่าเข้าไปทำหน้าที่พยาบาลให้ได้เพราะนั่นน่ะหมายถึงชีวิตคนเลยนะคุณพยาบาล
ก็พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือคนไข้แต่ว่าถูกคนที่มุงอยู่ก่อนกันเอาไว้ไม่ให้เราเข้าเป็นพยาบาลค่ะ ก็ได้เข้าค่ะ เพราะว่าคนที่อยู่ตรงนั้นก็ไม่สามารถช่วยเหลือคนไข้ก็ยังไม่คลอดอะค่ะ
ถ้ามีคุณพยาบาลแบบนี้เยอะๆโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายก็ไม่เป็นปัญหาใหญ่อีกแล้ว
ขอขอบคุณคุณปิยพัฒน์ทรัพย์สมบัติ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการสถานีอนามัยแห่งหนึ่ง เจ้าของเรื่องขออนุญาตเข้าไปทำคลอด